เป็นคอนเสิร์ตนะมันไม่คอนเสิร์ตก็ครั้งแรกก็อดอดอ่า เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับ ก็เอาอย่างไงก็รู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่านะ burden กับภาษาไทยเขาเรียกว่า ผู้ดำอุ๊บกังวลมีทั้งอุปสรรคกังวลเหมือนกันครับ แต่ก็เอิ่มแต่เมื่อวานเอาจริงเมื่อวานตื่นเต้นมากๆครับ เมื่อวานแบบตื่นเต้นมากๆด้วย แล้วก็เอิ่มแต่ทุกคนก็ให้กำลังใจกันเยอะ ก็เต้นตื่นเต้นจนเต้นถามคนว่าทุกคนสนุกไหมครับสนุกไหมครับสนุกไหมครับอย่างเงี้ยก็แต่ทุกคนก็แบบเอ่อดูสนุกกับเต้นในเมื่อวานด้วยวันนี้ก็เลยรู้สึกแบบโอเค เราไม่เราไม่มากังวลแล้วเราแบบเต็มที่ในวันนี้แบบเอาสนุกกันเนี่ยครับ ก็หวังว่าสองวันนี้ที่ผ่านมาทุกคนจะมีความสุขกับเต้นในวันหยุด weekend นะครับ because you are my weekend baby. ครับแล้วก็ um, I want to say thank you to all um, fans around the world who came here to watch me in Thailand. Thank you for coming, and I hope you have a great time here in Thailand. Don't forget to have something good to eat, and um, I hope you have a great trip. Thank you. แล้วก็เอ่อ <laughs> แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืม ช่วงนี้ขี้ลืมมากเลยอ่ะ พอรู้ว่าแบบมีมีมีแต่รักมีแต่รักทุกคนอย่างเดียวอย่างอื่นลืมหมดแล้วแบบความรักมันเยอะจนแบบมันไม่มีที่ให้กับความทรงจำอย่างอื่นอีกแล้ว โอ้อ๋อนี่ไงนี่คือเหตุผลที่ทุกคนแบบอย่าเล่นมุกกับเต็นเยอะ เดี๋ยวเรามีแฟนเรามีเราเขาเรียกนะคอเมื่อไหร่ทุกคนเล่นมุกกันเต็นก็ได้แบบมุกผิดๆมาเงี้ย สอนศัพท์ไทยให้เต็นถูกๆหน่อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนี่ก็อายุเยอะขึ้นแล้วต้อง ก็ไม่ไม่ได้เยอะขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ soul เขาเรียกนะยอง soul ยองฮนวิญวิญวิญญาณจิตใจของเต้นนี่แค่แบบ จิตใจ จิตวิญญาณใช่จิตวิญญาณใช่จิตวิญญาณของเต้นแค่ประมาณแบบยี่ยี่สิบสามจริงๆ ไม่ได้โกหกครับสามขวบพี่ๆน้องๆครับถ้าเต้นอายุสามขวบเต้นคงร้องเพลงไม่ได้ ถ้าเป็นสามขวบจะแบบ งั้นงั้นเป็นสามขวบในในใจของทุกคนแต่ในใจเต็นแบบ เต็นสิบขวบแล้วกัน โอเค เรานอกเรื่องกันอีกแล้ว โอเคครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ในวันนี้จริงๆที่แบบเออมาดูมามาร่วมเวลา เออมาใช้เวลาด้วยกันในวันนี้หวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะแบบ มีกำลัง มีกำลัง มีกำลังใจมี energy เอ่อสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เรารู้กันว่าวันพรุ่งนี้คือวันอะไร แต่เราไม่พูด ครับ มีมีแรงเพื่อวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวทุกคนก็กลับบ้านไปก็แบบ กินข้าวกันเยอะๆ แล้วก็พักผ่อนให้สบายด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาครับ แล้วก็เรามา ขออีกครั้ง อ่ะงงมากเลยตอนนี้ ถ่ายรูปใช่ เรามาถ่ายรูปกันก่อน เออนะครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ โอเค เรามาถ่ายรูปกันครับ ร้องเพลงไทยเหรอ อ่า อ่า เมื่อกี้เต้นสัญญาไปแล้วใช่ป่ะ อ่า ลืมอีกแล้ว ชื่อชื่อเพลงอะไรนะครับ งั้นงั้นเราถ่ายขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน ถ่ายโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เราให้ฟัง พี่ครับ เตรียมเนื้อเพลงนิดนึงครับ ก็แล้วก็ ทั้งสองวันนี้ทุกคนแบบเต็มที่กับ โอ๊ยเอ้ย come on come on come on ครับก็ก็ทั้งนี้นะครับก็มีทั้งหลายๆทีมครับทั้งทั้ง เอ นาแล้วก็มีทีม production ทีมเต้น ทีม manager ทุกคนนะครับ พร้อมกับที่แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับเต้นในครั้งนี้มากเลยเออ เพื่อนเพื่อนเต้นครับ ทุกคนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับเต้นมากแล้วก็เบบี้ซูวันนี้เขาก็แบบ ครับเพราะพี่ซูเขาก็แบบทุกคนแบบทีมแดนเซอร์ทุกคนแบบเต็มร้อยกับครั้งนี้มากขอบคุณครับ งั้นเรามาถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันด้วยกันนะโอเคโอเค 같이 사진 찍을까요? 이번에 컨셉은 볼. 볼, 볼. อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม Thank you, thank you. 감사합니다. 어? รอบสุดท้ายละ โอ้ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจน้องๆเขาด้วย You're the best. เพราะว่าเต้นก็รู้ว่าแบบเออเต้นเป็นเต้นแบบ เต้นแบบ เป็นนักร้องก็จริงแต่เหมือนแบบทุกคนเขาแบบมาช่วยกันที่แบบทำให้แบบเวทีมันทุกเวทีแบบสมบูรณ์แล้วก็แบบ perfect แล้วทุกคนแบบตอนที่แบบซ้อมกันก็ไม่มีใครแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะแบบ ทุกคนเต็มที่กันมากก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ นี่แหละ ยังไม่ลืมมันต้องมาถ่ายรูปกัน จิ้มแก้ม โอเคโอเค let's go let's go เสื้อยาวไป เกือบตกเขาแล้วครับ โอเค โอเคเอ่อเดี๋ยวเต้นไปด้านหน้าแล้วกัน ฮะ งั้นเดี๋ยวร้องเพลงสักพักแล้วเดี๋ยวทำหน้างั้นเหลือเพลงสุดท้ายแล้วครับ ยังไม่มีคนลืมกัน โอเค มี มี โอเค
มีเนื้อมีเนื้อ
ขอเมโลดี้รอบแรกเขาร้องอย่างเงี้ย
ใช่
เธอ คิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เดี๋ยว ครั้งหน้าที่มีโอกาสจะเป็น original song ของเต้นให้ครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ มันดูตกหล่นเรื่อยๆ
มันใช่เหรอ มันเกี่ยว
แก้ไม่ได้ โอเคครับ ก็ออมอยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับว่าคอนเสิร์ต แป๊บนึงครับ
โอ้โหตกหล่นจริงจัง วันนี้สกอตลายด้วย
ให้แม่แต่งตัวให้ลูก
โอ้ แต่งตัวยังไม่เรียบร้อยเลยเราอะ
โอเค เสร็จเสร็จแล้ว ครับ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สองวันนี้เป็นกำลังใจให้เต้นแล้วก็เรามาสนุกด้วยกันขอบคุณครับ หวังว่าวันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็จะ จะมีอะไรดีๆกันอีกครับวันนี้เพิ่งยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านเขาอะไร
ครึ่งปี
ครึ่งปีเดี๋ยวครึ่งปีนะครึ่งปีหน้าครึ่งปี
ครึ่งปีหลัง หลังปี
ครึ่งปีหลังเดี๋ยวพวกเราจะมีอะไรดีมาอีกครับเรามา ให้ที ครับ งั้นเดี๋ยวเราไป สุดท้ายกันเลยครับ โอเค let's go.